บ้านบุญ หนุนให้สดใส ก้าวไกลในทุกแห่งหน อีกทั้งบ้านอยู่ไร้ซึ่งร้อนรน สุขีได้ยนในผลกรรมดี ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระประหลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการ รัศมีธรรม ซึ่งบรรยายพิเศษเป็นประจำรอบค่ำอย่างนี้ ตามโอกาสที่มีเอื้ออำนวย สำหรับ ค่ำวันนี้นั้นเป็น ค่ำของวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือนสาม เป็นวันพระวันธรรมสวนะ ซึ่งถือว่าญาติโยมทั้งหลาย ได้ได้สั่งสมเรื่องของคุณงามความดีตั้งแต่ต้นวันไว้ ตื่นแต่เช้า ทำกุศลให้เกิดมีในหัวจิตหัวใจ แล้วก็ทำคุณงามความดีร่ำไป ความแคล้วคลาดปลอดภัยใดๆย่อมเกิดมี <coughs> วันนี้ก็เหมือนกันนะวันนี้ปฏิบัติภารกิจเรียกว่าตั้งแต่เช้ามืดเลย แล้วก็ไล่มาทีละงานทีละงานทีละงานจนแล้วเสร็จไปเป็นเรื่องๆนะจนมีเวลานะรดน้ำต้นไม้ในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานี้ หลังจากนั้นก็นะส่งน้ำซะหน่อยให้อิ่มเอมเป็นปีมาพบกับญาติโยมสักทีบรรยายพิเศษอย่างนี้ก่อนที่จะหลับฝันดีในคืนนี้ให้พันผ่านไป เช้านี้จึงได้ ยกคำโครงประพันธ์ไว้ว่า บ้านบุญหนุนให้สดใส ก้าวไกลในทุกแห่งหนอีกทั้งบ้านอยู่ไร้ซึ่งร้อนรน สุขีได้ยนในผลกรรมดี ใน ชีวิตของพวกเราทั้งหลายเนี่ยควรจะมีบ้านสักสองหลัง แต่ไม่ใช่ว่านอกใจนะ เห็นจะบอกแหมพระเทศสอนให้มีบ้านสองหลังก็แปลว่าคู่สมรสจะไปนอกใจอย่างนี้ไม่ใช่ แต่คำว่าบ้านสองหลังสำหรับพระนะหมายเอาถึงเรื่องของหนึ่งบ้านอยู่อาศัย บ้านแรกเนี่ยเป็นบ้านอยู่อาศัยบ้านเกิดนะบ้านนอนนี่บ้านกินบ้านนอนนี่ บ้านพักผ่อนบ้านเอนกาย สองเป็นบ้านบุญ เนี่ยที่ทำเสบียงบุญตุนเอาไว้ <coughs> นะ เราอยู่ในบ้านบุญคราใดเนี่ย ความก้าวไกลความอิ่มเอมใจนะความร่มเย็นเป็นสุขใดๆมันเกิดมีทุกเวลาครับ ฉะนั้นที่ว่าบ้านบุญหนุนให้สดใสเนี่ย ก้าวไกลในทุกแห่งหนเนี่ยเพราะว่าความเจริญมันเกิดขึ้นกับเพราะจิตของเราเนี่ยมันมีบุญกุศล เนี่ยทำให้เราได้ยนในเรื่องของผลกรรมในฝั่งดีที่เราได้กระทำไว้ ก่อนหน้านี้ งั้นบ้านบุญก็ทำให้เราอิ่มเอมเป็นปีมีความสุขีเพราะเราสั่งสมไว้ จะเป็นบ้านที่ใสสะอาดนะมีองค์ความรู้ นะในการตักตวงเพราะว่าบ้านบุญเนี่ยมันมีหลากหลาย ในเรื่องของการที่เราจะน้อมนำทำไปทั้งเป็นทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมี เติมเต็มไว้เต็มที่ในบ้านบุญนี้เราขวนขวายทั้งขวนขวายในกิจที่ชอบ นะทั้งการได้นะฟังธรรมะ นะสะสมเข้าบ้านไป นะรวมถึงมีความเห็นที่มันตรงมันชัดเจนในทางที่สว่างไสวนะทางที่ก้าวไกลมันเกิดขึ้นได้เพราะบ้านบุญ นั้นถ้าเราเนี่ยสะสมบ้านบุญไว้แต่งบ้านบุญของเราให้มันงอกงามไพบูลย์ สูงใหญ่กว่าตึกหลายชั้นอีกนะเพราะเราทำด้วยคุณค่า ยามที่เราลาลับดับชีพไปบ้านอยู่เนี่ยนะมันก็แค่ในโลกนี้คุณโยม นะยามที่เราลับลาแต่ว่าบ้านบุญที่ว่าเนี่ยมันตามไปอีก แต่เผลอพบใหม่ภูมิใหม่หลังใหญ่ กว่าเดิมอีกคุณโยมเพราะว่าบุญเนี่ยที่ว่าเป็นบ้านบุญเนี่ย มันก็ส่งผลถึงบ้านอยู่อาศัยก้าวไกลให้ยิ่งใหญ่ก็เพราะว่าบ้านบุญหนุนมาตรงนี้ งั้นถ้าใครเข้าใจซะแล้วเนี่ย เขาก็จะมุ่งหน้าแสวงหาแต่กรรมดี นะสรรสร้างในสิ่งเหล่านี้ให้เกิดมีในชีวิตของเขาร่ำไปงั้นสะสมบ้านบุญ นะก่อร่างสร้างฐานได้ดี ส่วนบ้านอยู่อาศัยเนี่ยหากว่าเรามีบ้านบุญหนุนไว้เนี่ย นะมันไม่มีความร้อนรนเลยนะ คือมันอยู่เย็นเป็นสุข แม้จะเป็นห้องเช่าก็อย่างที่ว่าเนี่ยนะห้องเล็กๆพออยู่พออาศัยแต่ว่ามันมีความสุข นะทำงานมาได้เงินได้ทองรู้จักกินรู้จักใช้ นะแบ่งจ่ายค่าเช่าค่างวดไป บางคนรถราก็มีแต่อาศัยเช่าบ้านอยู่ก็มี นะแต่เขามีความสุขเพราะไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรที่มันมากไป ดังนั้นเมื่อมันมีบ้านบุญหนุนมาให้ซะแล้วเนี่ย บ้านเล็กๆแต่มันอบอุ่นในหัวจิตหัวใจอยู่กันอย่างปรองดองสามัคคีกันรักใคร่กันตรงนี้ แต่ถ้ามันขาดบ้านบุญหนุนมาแล้วก็โอ้คุณโยม มากมายซึ่งภัยรีอุปสรรคอีกมากมีนะบางทีทำอะไรก็เอ๊ะ ไปผิดทิศผิดทางเละเทะหมดเลย นะเพราะทุศีลซะแล้วเนี่ย นะเพราะมีความตระหนี่ทีเหนียวนะเคี่ยวไม่ทำอะไรให้สร้างในเรื่องของการเกิดผล นะเห็นแก่ตนเห็นแก่ตัวมีแต่ความมองมนบางทีก็ขนเอาในเรื่องความเป็นอกุศลเข้ามาสู่บ้านของตนให้เกิดความวุ่นวาย เส้นหมดเลย บ้านบุญไม่มีนะบ้านอยู่อาศัยก็ร้อนสิงานนี้ เสียหาย ยิ่งบอกว่าทุศีลก็แปลว่ามีแต่ความวุ่นวายนะทะเลาะเบาะแว้งกันโอ้สารพัดนะเสียหายด่าทอส่อเสียดหยาบคายเพ้อเจ้อใบหมดเลย รวมถึงในเรื่องของณไม่รู้มองไม่เห็นยิ่งไปกันใหญ่ จะหาความร่มเย็นที่ไหนก็หาไม่ได้แล้วงานนี้ เงินทองได้มาก็สุรุ่ยสุร่ายมากมีไอ้ความอยากได้อยากมีก็ทำให้เรายิ่งลุ่มหลงอีกมัวเมาอีกไปใหญ่เลยทีนี้ ก็เรียกว่า จบกัน งั้นจากภพจากภูมินี้ไปยิ่งไปกันใหญ่ไปก็ลำบากตรากตรำเกิดมาก็ต้องขอเขากินบ้าง เพราะเราไม่เคยให้ใครนี่ อุบัติเกิดขึ้นในภพชาติถัดไปมันก็กลายเป็นตกต่ำมันเป็นอย่างนั้นเศรษฐีเนี่ยกลายเป็นยาจกเราก็เห็นอยู่ในปัจจุบันแม้กระทั่งข้ามภพข้ามภูมินั้นก็เป็นเช่นเดียวกันเพราะไม่ได้สั่งสมอะไรไว้เลย อาตมาจึงได้ชวนญาติโยมทุกวันทุกวันมีโอกาส เราก็สะสมบ้านบุญของเราให้มันใหญ่โตไว้บ้างจะได้อุ่นใจ แล้วก็ย้ายภพย้ายภูมิไปในแห่งหนใดมันก็มีบ้านบุญติดตามไปในตรงนี้ ส่วนบ้านอยู่เราก็ดูนะดูแต่ความพอเหมาะพอควรพอดี นะอยู่ให้มันสุขีความร้อนรนอย่าได้มีรู้จักคอยประคับประคองกันไป ทุกอย่างมันต้องใช้คำว่าประคับประคองเท่านั้นก็โยมนะคนเนี่ยเดิน นึกว่าแข็งแรงเพราะอายุอานามมันมากขึ้นเนี่ยมันก็ต้องประคับประคองซ้ายขวาแล้ว นะคอยดูแลเกื้อหนุนอาหารการกินนะหยูกยา นะแถมยังต้องคอยนะสอดส่องนะสายตาเข้ามาดูซิว่าเออเป็นเช่นไรในแต่ละค่ำแต่ละคืน เดี๋ยวลื่นไปหกล้มไปแต่เสร็จเลยนะความอันตรายเกิดขึ้นมี ฉะนั้นบ้านที่อยู่อย่างนี้มันก็ต้องคอยนะดูแลกันไว้ คนที่มีบ้านบุญสะสมไม่มากเนี่ยลูกหลานก็คอยชิดใกล้เพราะบ้านบุญเนี่ยมันมีมากเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์เสมอไปคนเดียว แต่มันทำให้เราได้เจอลูกหลานที่กตัญญูแล้วก็ที่ดีดี แต่บางคนไม่มีทรัพย์นะแต่ลูกไม่ทิ้งเลยหลานไม่ทิ้งเลยนะ เราเคยได้เห็นสมัยก่อนที่ว่าเด็กไปเรียนหนังสือแล้วกลางวันก็ต้องรีบนะกลับบ้านครูก็ตามมาดูซิว่าเด็กคนนี้มันไปไหน ทำไมมันโดดเรียนหรือเปล่านะทำไมมันแวบไปพอตามมาดูอ้าวนี่มาป้อนข้าวยายเห็นไหม มาป้อนข้าวยายมาเช็ดเนื้อเช็ดตัวยายมาดูซักผงซักผ้ายายถ่ายหนักถ่ายเบาอย่างไรนี่ครูเขาเห็นเข้า เขาก็โมทนา พอภาคบ่ายเอากลับไปเรียน นะแล้วก็วนเวียนไปมาหา นะดูแลอย่างนี้นะจนกว่าเติบใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ยังไม่ทิ้งนะ ก็ยังดูแลแต่บางคนโดนเข้าไปทั้งยายทั้งตาสองคนเลยนะ นี่ก็เพราะความกตัญญู จนได้ดิบได้ดี นะ ฝั่งตายายก็โชคดีที่มีหลานนะที่ดูแลชิดใกล้ ไม่ทอดทิ้งนะแล้วก็คอย นะประคับประคองท่านนะอยู่ในบั้นปลายอย่างสุขใจก่อนที่จะหลับตาไปแล้วก็ลับลาไป นะด้วยความสุขใจว่าเออมีหลานคอยดูแล นั้นเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นมากับเราว่าบุญญาเกื้อกูลให้การจะพบเจอลูกดีหลานดีไม่ใช่ง่ายนะคุณโยมในยุคสมัยใหม่ บางคนเนี่ยลูกเติบใหญ่ จะถามไถ่แม่สักคำแม่ทานอะไร แม่ทานอะไรมาหรือยังไอ้แม่อยากจะทานอะไรพิเศษไหมไม่สนใจสนใจจะสั่ง เดลิเวอรี่ มา พอถึงเวลาก็อ้าวแม่จ่ายให้ด้วยเป็นอย่างนั้น ไอ้ตัวของตัวเองอิ่มแล้วนี่อิ่มหนำไอ้ตัวของแม่นั้นชอกช้ำเพราะว่ายังหิวโซอยู่เลยก็มี ดังนั้นเรื่องพวกนี้ต้องระวังพระเนี่ยต้องคอยนะ หน้ากุฏิเนี่ยจะต้องมีอาหาร ไว้รองรับทุกวันเวลาที่เรานั้นรับปิ่นโตมาก็จะมีแจก ให้กับลูกศิษย์บ้างนะบางทีคนนั้นแวะไปคนนี้แวะมาบางทีมาเยี่ยมมาหาเนี่ยตู้ยงตู้เย็นที่อยู่หน้ากุฏิก็ต้องมีน้ำท่าเราไว้บางทีพระสงฆ์องค์เจ้าเดินผ่านมาผ่านไปเราก็ถวายน้ำปานะให้บางทีท่านมาถามไถ่มาเยี่ยมหามันต้องมี มีรับรอง ดังนั้นเราอยู่อย่างนี้มาเป็นปีๆนะถ้าวันไหนไม่มีก็ต้องเอ๊ะวันนี้ดูท่าเออเดี๋ยวไปดูสิอะไรดีๆก็แสวงหา เวลาถึงคราที่งานการบริบูรณ์สมบูรณ์อย่างนี้สัปเหร่อทำงานให้เราเผาศพให้เรียบร้อยเราก็เออข้าวปลาอาหารมีก็ส่งข้าวส่งน้ำก็ทำหน้าที่แทนเรา ไม่ต้องไปเหนื่อยล้านะหยิบยื่นให้เป็นมิตรจิตมิตรใจมีความเมตตา ไอ้ความเหนื่อยล้าเขาก็หายไปเออพระท่านเกื้อกูล ดังนั้นในเรื่องพวกนี้คุณโยม นะเราทำไว้ ถามไถ่หมดเอาทานข้าวหรือยังจะทานอะไรดี แต่บางทีเราก็นึกถึงญาติโยมนะ นะเวลาท่านมางานพิธี เราก็ตั้งโรงทานรับรองให้ ไม่ปล่อยให้ท่านหิวท้องกิ่วมาทำบุญแล้วก็กลับไป ทุกอย่างเราก็ถามไถ่ บางทีเนี่ยท่านห่วงใยเนี่ย นะมากกว่าลูกหลานท่านอีก ถามเป็นประจำนะกลางค่ำกลางคืนก็ต้องถามไถ่แล้วแข็งแรงนะให้ท่านอยู่เย็นเป็นสุขนะท่านหลับสบายฝันดีนะ นะเราเองก็มีกำลังใจที่ส่งให้ ดังนั้นทุกเรื่องทุกราวอย่างนี้เราได้เห็นความเป็นไป นะบางทีลูกหลานไม่ค่อยได้สนใจไม่ได้ถามไถ่เลยก็มี นะจะเอาแต่สนุกเอาแต่บันเทิงเอาแต่รื่นเริงเป็นซะอย่างนี้ พ่อแม่ก็ชอกช้ำไปนะบางทีความกตัญญูก็ไม่เห็นมี ถึงขั้นบางทีเนี่ยคนอื่นด้วยซ้ำนะที่พาไปโรงพยาบาลเนี่ยไม่ใช่ลูกหลานของตนนะ เนี่ยนี่ก็เพราะว่า บ้านบุญนะเราอาจจะน้อยในเรื่องนี้ ไอ้ขั้นจะไปเติมเต็มมากมีบางทีก็ไม่ทันแล้วนะมันคนละยุคคนละสมัย เด็กในปัจจุบันเนี่ยเราจะไปบังคับเขาให้ซ้ายให้ขวาเนี่ยเขาไม่สนใจ เราก็มีหน้าที่คือดูแลตัวเองไปแล้วก็รอว่าวันหนึ่งวันใด นะแต่เขาเติบใหญ่แล้วก็ครองเรือนไปเขาจะเข้าใจว่าวันหนึ่งวันใดลูกเขาเนี่ยทอดทิ้งไปเป็นเช่นไรเขาจะรู้เอง มันเหมือนกับ นะเรื่องหนึ่งที่เคยเล่าให้โยมฟังว่า เจ้าพ่อเขาก็บอกหลาน นะว่านี่ นะ มีคุณตาจะมาอยู่ด้วยแต่ว่าคุณตาไปไว้ท้ายบ้านซะอายคุณตาอายุมาก จะมาอยู่เดี๋ยวถ่ายเลอะเลอะเปื้อนไปนะรวมถึงการกินการอยู่ก็ไม่ให้ท่านใช้ชามใช้ช้อนที่มันดีเพราะว่าเดี๋ยวท่านทำตกแตกเสียหายนะพ่อเขาก็เลยไปทำกะลามานะขัดมาทำไม่รอท่า พอถึงเวลาก็เสิร์ฟอาหารนะทานในกะลา พอการเวลาผันผ่านมาลูกเขาก็นะเห็นเข้านะก็เลยเตรียมการ เตรียมการอย่างไร นะเขาก็ ทำกะลารอเลยนะถามเอ้าลูกทำอะไรเอ้าก็เดี๋ยวพอ ตาตายพ่อแก่นะลูกก็จะได้เลี้ยงแบบนะที่ว่าเนี่ยนะดูแลตาอย่างนี้ นะนั้นเตรียมกะลาไว้รอนะจะได้อยู่ให้สุขีแล้วก็เสิร์ฟแบบนี้เหมือนกันเนี่ยมันก็ตามกัน งั้นกว่าจะรู้เนี่ยมันต้องให้เจอกับตัวเองก่อน นะไอ้ตัวของตัวเองนั้นเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก มันเป็นอย่างนั้น แต่วันหนึ่งที่พ่อแม่ที่เคยดูแลอุ้มชูนั้นลาลับดับชีวันเนี่ยนะเวลาถึงลูกของตัวเองนั้นเนี่ยมีหลาน ไอ้ตัวลูกของลูกมีลูกเนี่ยนะแล้วตัวเองเจอแบบนั้นบ้างจะเข้าใจ นะแต่มันก็นานคุณโยม นะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นกรรมที่มันต่อยอดกันไป ถ้าขาดความกตัญญูซะแล้วเดี๋ยวจะรู้ได้ นะมันจะมีเหตุมีเพศมีภัยไปพบเจอแต่สิ่งที่ไม่สดใสเพราะทิ้งในเรื่องของความกตัญญูไปจากหัวจิตหัวใจของตน อย่างนั้นไม่ได้สร้าง <coughs> บ้านบุญไว้เลยอย่างนี้เสียหาย อย่างนั้นคนเราบางทีก็ต้องเติมเต็ม เรื่องของนะคุณงามความดีเป็นบ้านบุญไว้ให้เต็มที่ นะซึ่งมันสำคัญกว่าบ้านอยู่อาศัยสิ <coughs> บ้านอยู่อาศัยก็แค่หลับแค่นอนนะพอชีพจรหยุดซะแล้วมันก็สิ้นสุดกันไป นะแต่ว่าถ้าเป็นบ้านบุญมันข้ามภพข้ามภูมิอย่างที่บอกนะได้ไปอยู่ในภพภูมิใหม่โอ้มันสดใสกันเยอะ บางคนบ้านเกิดเนี่ยเกิดลำบากลำบากนะ แต่บ้านที่จะได้มาอยู่อาศัยเนี่ยนะด้วยบุญหนุนมาเนี่ยมันกลายเป็นอยู่ในทำเลที่ตั้งที่เหมาะควรได้ ตามวิถี อายุอานามมันมากมีได้มาอยู่ในสถานที่เหมาะควรอย่างนี้โอ้พอดีคุณโยมบางคนเนี่ยไปอยู่ในที่ทำเลที่เรียกว่าอยู่ดีรถไฟฟ้าก็มาหาทางด่วนก็มีให้ น้ำท่าก็ไม่ได้มาท่วมทำร้ายอะไรหรือทำลายอะไรอยู่ไปในทางที่เรียกว่าพร้อมสรรพสุขีโรงพยาบาลก็มาตั้งห้างสรรพสินค้าก็เกิดมี กลายเป็นเรื่องที่รอบตัวเกิดนะอันเป็นนะสิ่งที่ดีๆทั้งๆที่ตอนอยู่ก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรเลยก็มีนะคุณโยม ที่ทางบางคนไปจับจองไว้ราคาไม่กี่สตางค์บาท นะไม่กี่บาทไม่กี่สตางค์ <coughs> แต่พอถึงเวลาทุกวันนี้กลายเป็นเรื่องของพื้นที่ที่ มีมูลค่าได้ บ้านตรงข้ามของอาตมาภาพเนี่ยเขาขายไป รู้สึกว่าไม่จำนวนไม่เท่าไหร่แต่ว่าตัวเลขนั้นได้ประมาณห้าล้านเลยทีเดียวนะ นั่นก็เพราะมูลค่ามันเติบใหญ่ขึ้นมาบ้านติดถนนติดแม่น้ำมันหายากแล้ว ก็จะเป็นเศรษฐีที่เขามาซื้อเก็บแล้วเพราะว่าเอาไว้สำหรับทำที่พักผ่อนเขาแล้ว เพราะมันหายากในสมัยนี้ <coughs> งั้นคนขายเขาก็ถือว่าปลายทางเขาแล้วในชีวิตอายุมากมีก็เลยเออขายซะหน่อยจะได้มีเงินไว้สำหรับรักษาเนื้อรักษาตัว เนี่ยนั่นก็ขาย เนี่ยเขาก็ซื้อ นั้นพอเขาซื้อซะแล้วเนี่ย ในวันนี้ราคาเท่านี้แต่ในวันหน้าเนี่ยโอ้คุณโยมมูลค่ามันต้องมหาศาลเพราะว่าความ สะดวกสบายไฟเอ่ยน้ำเอ่ย เนี่ยถนนเอ่ยมันเบิกบาน แถมในเรื่องของบรรยากาศนั้นเนี่ย มันร่มเย็นร่มรื่นนะมันอยู่ริมน้ำนี่ เนี่ยสบายเนี่ยนั้นลมก็ดีน้ำก็มา เนี่ยบริโภคอุปโภคได้เต็มที่ว่างั้น นี่เนี่ยสดใสงั้นอย่างที่บอกบ้านบุญเนี่ยจากบ้านเกิดนะมันเกื้อกูลให้ พอเก็บหอมรอมริบมีสตุ้งสตังคราใดก็กลายเป็นซื้อบ้านหลังใหม่ในที่ที่ทำเลดีที่ลูกหลาน ซื้อให้โดยซ้ำไปอ้าวพ่อแม่นี่ลูกหลานกตัญญูนะ พ่อแม่จะไปอยู่เออเนี่ยจะได้หาที่อยู่ให้ท่านได้ดีๆให้ท่านอยู่อย่างสุขีมีความสุขสันต์ หรือบางทีซื้อให้เหมือนกันแต่ว่าให้เฝ้าบ้านแล้วก็ให้เป็นแม่บ้าน แล้วก็ให้ดูแลบางทีก็มีภรรยา มีสะใภ้เข้ามาก็เอออยู่ร่วมกันว่างั้นนะก็กลายเป็นผู้อาศัยไป แต่ก็ถือว่าเอาละนะถ้าเราไม่คิดมากนะ ก็อยู่ได้แต่ถ้าคิดมากคิดเยอะแล้วก็ทะเลาะกันวุ่นวายนะเรื่องของแม่กับลูกสะใภ้เนี่ยเป็นเรื่องที่ นะยิ่งกว่าในละครอีกคุณโยมแต่หากว่าไม่ถูกใจแล้วก็โอ้ทะเลาะกันวุ่นวายจนวอดวายก็มากมี ดังนั้นถ้าบ้านบุญก็ทำให้ได้ลูกสะใภ้ดี นะวันก่อนเพิ่งเทศไปว่ามีแม่ท่านหนึ่งเนี่ย ท่านไปอยู่กับลูกคนที่สามแล้วก็ลูกสะใภ้ท่านดูแลจนถึงวัยปราณนะสมบัติท่านก็ยกให้ลูกสะใภ้คนนี้เพราะว่าดูแลเช็ดเนื้อเช็ดตัวไม่ รังเกียจเลยนะ นะแม่สามีเนี่ยทำให้เต็มที่แล้วก็จากกันด้วยดีท่านเองก็มีแต่ให้พรอย่างเดียวแล้วก็ให้ เงินทองแก้วแหวนยกให้หมดเลยแต่ท่านรู้นี่ นะแล้วก็ให้ซะตอนเป็นๆด้วยนี่นะความรักที่มีเห็นไหมถ้าบุญดีเนี่ย ไม่ต้องกังวลเลยนะนะคนดูแลเนี่ยสบายชิดใกล้ เอาอกเอาใจคอยตามจิตตามใจถามไถ่ตลอดเวลา นะจะกินก็กินอิ่มจะนอนก็นอนหลับนะจะขยับก็มีคนคอยช่วย นะยันยามม้วยก็มีคนนะทำบุญทำกุศลส่งให้ ถึงที่สุดแล้วก็มีความสุขแล้วก็เชื่อว่าท่านจะมีสุคติเป็นที่ไปแล้วก็บ้านบุญที่ท่านทำไว้มันหนุนอีก พอเกิดภพภูมิใหม่โอ้ยไปได้ดิบได้ดีนะคุณโยม เนี่ยมีพร้อมเลยเนี่ยเป็นคนเฉลียวฉลาดเนี่ยเป็นคนมีสติปัญญาเป็นคนที่บริบูรณ์สมบูรณ์ไปด้วยร่างกายเนี่ยครบพร้อมเงินทองก็มีเกื้อกูลให้เราดูสิ ลูกหลานเนี่ยบ้านหนึ่งเนี่ยเขามาเกิดในสกุลที่ยังไม่ทันอะไรนะแค่เอาเฉพาะแค่ท้องก่อนนะยังไม่ทันคลอดแวะแวะนะรถมารอแล้วนะแม่จะไปถอยรถมาเลยสามล้านกว่าบาทมาจอดรอแล้วรับลูก จะได้เอาไว้ให้ลูกนั่ง นะแล้วก็ต่อบ้านต่อเรือนเทมพร้อมเปรเปรหมดทุกอย่างเสื้อผ้าผ่อนพอรู้ว่าเป็นลูกชาย ก็จัดสรรให้นะแล้วก็แถมแม่หลานตาหลานยายเนาะ รักใคร่ นะเตรียมงบประมาณให้ก้อนหนึ่งเป็นอย่างนั้น ยังไม่ทันโตใหญ่เลยก็ยังมีเงินเป็นล้านแล้วในปัจจุบัน <coughs> นั่นก็เพราะบุญกุศลที่เขาทำ แต่พอเกิดมาแล้วเกิดในบ้านที่ดีนะนั้นรักใคร่กันทั้งบ้าน อย่าว่าแต่ฟังโยมนะฟังพระเองก็ไม่คอยดูแลเกื้อกูลนะให้กำลังใจเต็มที่ นี่ บ้านบุญเขาดีเกิดมาในการนี้หรือในปัจจุบันนี้เนี่ยหรือในชาตินี้เนี่ยมันก็สดใส และแถมบ้านอยู่อีกแหมบ้านนี้ทำบุญทำทานการกุศลมีศีลมีธรรมน้อมนำในหัวจิตหัวใจสวดมนต์ไหว้พระเช้าค่ำร่ำไป เป็นไงได้หมดเลยนะบ้านอยู่อาศัยก็ร่มเย็น นะนี่เขาเรียกว่าของจริงนะฉะนั้น บ้านบุญหนุนให้สดใสก้าวไกลในทุกแห่งหนอีกทั้งบ้านอยู่ไร้ซึ่งร้อนรน สุขีได้ยนในผลกรรมดีเพราะก็ทำเข้ามา คนเราทุกคนจะทำผลกรรมดีมาแล้วเนี่ยมันเป็นบุญเป็นวาสนาเกื้อกูลให้ และก็ไม่ต้องกลัวลำบากโดยซ้ำเพราะว่าบ้านบุญมันหนุนเนี่ยให้เกิดความรุ่งเรืองร่ำไป มีโยมท่านหนึ่งเนี่ยท่านจะใช้เงินคราใดนะแม้เทวดาจัดสรรให้ท่านใช้ทุกครั้งไปเลยทีเดียว คือไม่ได้ควักทุนเดิมเลยนะ อ้าวเดี๋ยวจะต้องจ่ายค่าตรงนั้นเดี๋ยวจะต้องจ่ายค่าตรงนี้เดี๋ยวจะทำบุญตรงนั้นซะหน่อยจะทำบุญตรงนี้ซะหน่อยเอาละ ถึงเวลาเทวดาเกื้อกูลให้ เนี่ยทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้รับต้นทุนที่ตนเองนั้นสะสมไว้ไอ้เฉพาะที่เห็นที่ทำที่ใช้เนี่ยมันมาจากผลกำไรทั้งนั้นเลยคุณโยม นี่มันเป็นอย่างนั้น ต้นก็ยังอยู่ครบ นะ แล้วก็ มีความสุขกับผลกำไรที่ได้น้อมนำทำเต็มที่ ฉะนั้นคนมีบุญมากเนี่ย เราจึงได้เห็นความสุขี ว่าบ้านบุญเขาดีเขาหนุนมาแล้วก็ไม่ปล่อยให้หมดไปหมดไปด้วยนะ เติมอีก นะสั่งสมต่อไปอีก ทำด้วยความบริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์ใจ ทำด้วยความสุขีมีความสุขขา ฉะนั้นทุกอย่างที่เรานั้นน้อมนำทำมาเนี่ย มันมีผลลัพธ์ทุกครา อย่าได้คิดว่าเอ๊ะทำแล้วหายไปทำแล้วหายไปมันไม่หายคุณโยม ขึ้นชื่อว่ากรรมดีนะทำแล้วมันมีผลทั้งนั้น แต่จะมากจะน้อยจะช้าจะเร็วให้ผลทั้งนั้น ถ้าเราเชื่อมั่นในสิ่งนี้ เราก็จะขวนขวาย ทำนะทุกเวลาทุกนาทีสั่งสมคุณงามความดีอย่างนี้ให้เกิดความสุขีอยู่ร่ำไป นะวันนี้ก็เลยบรรยายพิเศษปรารภให้ญาติโยมทั้งหลายได้ภูมิใจกับสิ่งที่เราได้น้อมนำทำมาจนถึงวันนี้ และก็ภูมิใจต่อไปอีกว่าเราจะเติมเต็มในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีได้อีกขนาดไหนเพราะวันนี้เรายังแข็งแรงเรายังมีกำลังเรายังพร้อม เราก็ยังต่อได้แต่ถ้าวันนี้เราคิดว่าเออ จะต้องลาไกลแล้วอาการมันไม่ไหวแล้ว เราก็จงภูมิใจว่าโอ้ฉันทำมาเต็มที่แล้วนี่บ้านบุญฉันบริบูรณ์สมบูรณ์ ฉะนั้นพอจิตมันเบิกบานกับเรื่องบ้านบุญที่ว่านี่ มันก็ไปสบาย นะแต่มันจะลาลับดับชีพมันก็สบายสุขี พอภูมิถัดไปแล้วก็โอ้เกิดเป็น เศรษฐีก็มีหรืออาจจะเกิดเป็นผู้มากด้วยบารมีก็มากมายทำได้หมดก็ยังมีโอกาสได้หมดเพราะเราทำของเราไว้ แต่คนอื่นมาทำแค่ไหนเราไม่รู้แต่ตัวเราเราทำเราพรั่งพรู จะมาหวังให้ลูกหลานทำให้เรายามที่อยู่มันยังไม่ค่อยได้สนใจเลย งั้นต้องทำด้วยตัวตัวเองสบายใจคุณโยมจะไปพึ่งใครได้ นะทุกวันนี้ต้องพึ่งตนเองให้ได้ก่อนนะก่อนจะไปฝากชีวิตไปคนนั้นคนนี้ เอาตัวรอดซะก่อนอุ่นใจมากมีนะฉะนั้นทุกวันนี้เราเองก็รู้แล้ว ว่ายังไงเราก็ต้องถึงวันตักใส แต่ก่อนจะถึงวันนั้นเราก็สะสมปูทางของเราไว้นะให้มีความสุขร่ำไปอย่างที่ว่าไว้เนี่ยใช้ชีวิตให้คุ้มกับที่เรามีลมหายใจทุกครา นะวันนี้ฝากไว้พอสมควรแก่เวลาเดี๋ยวจะดึกเกินไป นะขออนุภาพแห่งพระพุทธคุณช่วยค้ำจุนเป็นกองบุญหนุนวาสนาคุณความดีที่สั่งสมครั้งนานมาช่วยนำพาวัฒนาก้าวหน้าขึ้นไป ให้ทุกวันผลบุญนั้นส่งถึงจิตนำลิขิตทางชีวิตสว่างไสว ให้อิ่มเอมในความดีนี้ร่ำไปอยู่แห่งใดสดใสทั่วทุกทิศเธอนภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโรธรรมวจันติอายุวโนสุขังพระหลังค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอเจริญพร